โอเคค่ะ กลับมานะคะที่การแบ่งลักษณะเนื้อสารกันต่อ อ่ามาดูกลับมาดูที่ใน hand on อีกรอบนะคะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่นักเคมีจะแบ่งสมบัติตามลักษณะเนื้อสารเป็นเกณฑ์ เนาะแต่ว่าเราเห็นจากตารางธาตุเด็กๆโฟกัสตารางธาตุนะคะ เรารู้แล้วว่านักเคมีแบ่ง สมบัติตามตารางธาตุ จะละเอียดมากกว่าโอเคเปล่าสมบัติตามตารางธาตุ นะคะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มเด็กๆลองมาดูนะว่าสามกลุ่มเนี้ยมันแปลกมากเลยนะที่เราเอาเขาเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนมาเรียงเป็นหมู่ใช่ไหมคะเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยสมบัติของธาตุแต่ละหมู่เนี่ยคือแบบเหมือนกันน่ะแล้วสามารถไล่เรียงไปเป็นโลหะ กึ่งโลหะแล้วก็อโลหะได้เลยอะค่ะมันมหัศจรรย์ไหมล่ะกับการที่เอาธาตุมาเรียงตามเลขมวลเลขอะตอมอะค่ะแล้วธาตุมันก็ ไล่เรียงไปแบบว่าเขาเรียกว่าไม่สะดุดเลยนะ อ่าแล้วก็สามารถ อธิบายสมบัติของสารได้โดยเป็นหมู่หมู่ที่เหมือนกันด้วยนะคะแต่ว่าเราเรียนง่ายๆก่อนสำหรับม .หนึ่ง ก็คือสามารถแบ่งได้เป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มโลหะนะคะโลหะเขาจะมีสถานะเป็นของแข็ง อ่าของแข็งส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นของแข็งอุณหภูมิห้องยกเว้นพวกปรอทปรอทมันก็จะเป็นของเหลวนะคะส่วนใหญ่ก็จะจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมีความเป็นมันวาวนะคะเคาะเสียงดังกังวาน พวกนี้เป็นสมบัติของโลหะนำไฟฟ้านำความร้อนได้ดี นะคะ อ่ะเช่นอะไรมั่งเช่นพวกเหล็กทองแดงสังกะสีแมกนีเซียมเป็นต้นพวกนี้คือ เป็นพวกที่มีสมบัติดังกล่าวที่พูดมาเมื่อกี้นะคะส่วนกลุ่มที่สองคืออโลหะอโลหะเนี่ยมีหมดเลยทั้งสามสถานะของแข็งของเหลวและแก๊ส ก็คือที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะคะในโลหะ ในอโลหะก็คือสมบัติจะตรงข้ามกันหมดเลยเช่นไม่นำไฟฟ้านะคะไม่นำความร้อนจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำเคาะเสียงก็ไม่ดังกังวานนะคะผิวก็ไม่เป็นมันวาวแบบนี้เป็นสมบัติของอโลหะ โอเคนะคะก็คือตรงข้ามกันหมดเลยจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำเปราะง่ายเนาะ ต่อไปธาตุกึ่งโลหะนะคะเป็นกลุ่มที่สามเขาบอกว่ามันเป็นสมบัติที่ก้ำกึ่งระหว่างโลหะกับอโลหะนะคะบางทีก็จะมีสมบัติของโลหะมาบ้าง บางทีก็จะมีสมบัติของอโลหะเข้ามาผสมนะคะมากน้อยแตกต่างกันไป เช่นโบรอนอ่ะเอาธาตุโบรอนก่อนอันนี้ตัวอย่างนะคะ มันจะเป็นของแข็งสีดำนะคะเปราะ ไม่นำไฟฟ้า แต่ว่าจุดเดือดมันทำไมคะสูงถึง สี่พัน องศาเซลเซียส เห็นไหมเอ่ยมันมีสมบัติทั้งโลหะแล้วก็อโลหะอยู่ในธาตุธาตุเดียวดังนั้นโบรอนเนี่ยมันเลยกลายเป็นธาตุกึ่งโลหะ นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งซิลิคอน ซิลิคอนนี่เป็นของแข็งสีเงินวาวแต่ว่าเปราะ เห็นไหมเอ่ยมันมีความวาวเหมือนโลหะแต่ว่ามันเปราะเหมือนอโลหะนะคะนำไฟฟ้าได้เล็กน้อยแต่ว่าจุดเดือดทำไมคะสูงถึง สามพันสองร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส เห็นไหมเอ่ยว่ามันมีสมบัติทั้งคู่เลยดังนั้นมันเลยกลายเป็นธาตุกึ่งโลหะ นะคะ โอเคได้แล้วเนาะสามกลุ่มนี้นะคะลองอ่านคุณสมบัติดู เดี๋ยวให้เวลาเด็กๆเนี่ยทำเทสที่สามนะคะทำเทสที่สามความแตกต่างของสารบริสุทธิ์และสารละลาย และเดี๋ยวเรากลับมาเฉลยกันนะคะ โอเคเป็นยังไงบ้างคะพอทำกันได้ไหมคะ อ่ะเรามาดูดีกว่าเขาบอกว่าจากข้อมูลต่อไปนี้ให้นักเรียนเปรียบเทียบสมบัติเหล่านี้ของสารบริสุทธิ์แล้วก็สารละลายนะคะเขาบอกว่าสารบริสุทธิ์เนี่ยจัดเป็นสารเนื้อเดียวที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวเท่านั้นนะคะและมีองค์ประกอบทางเคมีที่แน่นอน สารบริสุทธิ์จะมีสมบัติทางเคมีแล้วก็ทางกายภาพเฉพาะตัวนะคะส่วนสารละลายเนี่ยจัดเป็นของผสม เนื้อเดียวมีองค์ประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมกัน เนาะเขาให้เด็กเปรียบเทียบจำนวนชนิดของสารนะคะ จำนวนชนิดของสารเขาบอกว่ามีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว เด็กๆคะคำว่าองค์ประกอบเนี่ยมันคือองค์ประกอบนะ อ่า ไม่ใช่ลักษณะของอะตอมนะคะไม่ได้อะตอมของธาตุเพียงชนิดเดียวอันนั้นนะโอเคเป็นธาตุถ้าอะตอมของธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปเนี่ยเป็นสารประกอบนะคะ แต่ว่าสารเพียงชนิดเดียวนี่เราเรียกว่าเป็นสารบริสุทธิ์นะคะเพียงชนิดเดียวคือสารบริสุทธิ์ ถัดไปสารละลายก็คือองค์ประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป เนาะเขาใช้คำว่าองค์ประกอบนะคะไม่ได้ใช้คำว่าธาตุโอเคนะ ต่อไปจุดเดือดนะคะจุดเดือดของสารบริสุทธิ์กับสารละลายจุดเดือดจะเป็นยังไงคะ จุดเดือดจะคงที่นะถ้าสารบริสุทธิ์นะคะ จุดเดือดจะแตกต่างกันนะคะถ้าเป็นสารบริสุทธิ์เนี่ยจุดเดือดจะคงที่ ส่วนสารละลายเนี่ยจุดเดือดจะไม่คงที่นะคะ ก็คือเปลี่ยนไปตามองค์ประกอบของมันที่ผสมกันเนาะน้ำเชื่อมที่เข้มข้นมากจะมีจุดเดือดเท่าน้ำเชื่อมที่มีความเข้มข้นน้อยก็ไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นมันก็จะแปรเปลี่ยนไปตามสัดส่วนของที่มันผสมกันนั่นเองนะคะ ถัดไปจุดหลอมเหลวนะคะจุดหลอมเหลวก็คือเหมือนกันนะจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์ก็จะคงที่นะคะส่วนจุดหลอมเหลวของสารละลายเนี่ยก็จะไม่คงที่ ครูอ่านให้ฟังนะคะถ้าใครอ่านไม่ออกนี่ฟังที่ครูพูดนะคะลูกจุดหลอมเหลวของสารละลายก็จะไม่คงที่นะ โอเคนะคะ อ่ะแล้วกรณีถัดไปล่ะคะข้อที่สามจุดเยือกแข็งจุดเยือกแข็งก็ทำนองเดียวกันค่ะเนื่องจากว่าคำว่าจุดเดือดจุดหลอมเหลวจุดเยือกแข็งพวกนี้มันเป็นสมบัติของสารทั้งหมดเลยนะคะ อย่างที่บอกสมบัติของสารบริสุทธิ์เนี่ยมันจะมีความคงที่มากกว่า อ่ะจุดเยือกแข็งคงที่นะคะกับอีกอันนึงจุดเยือกแข็ง ไม่คงที่ โอเคนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสารละลายเนี่ยความไม่คงที่ของมันอันเนื่องมาจากอัตราส่วนของมันนะคะที่ผสมกันเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะคะ ต่อไปความหนาแน่นนะคะความหนาแน่นเนี่ยของสารบริสุทธิ์เนี่ยมันคงที่ นะคะ มีค่าเฉพาะตัว แต่ก็ขึ้นอยู่กับความดันแล้วก็อุณหภูมิเหมือนกันนะคะ อ่ามันจะมีค่าคงตัวในอุณหภูมิเท่านี้นั่นแหละเนาะ มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนมันจะคงที่นะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับทั้งอุณหภูมิแล้วก็ความดัน สารละลายนะคะความหนาแน่นของมันก็จะไม่คงที่ ก็คือมันจะแปรไปตามอัตราส่วนนั่นแหละนะคะอัตราส่วนของสาร อย่างเช่นน้ำเชื่อมถ้าครูใส่น้ำตาลมากมันก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่มีความหนาแน่นมากนะคะแต่ถ้าเกิดครูใส่น้ำตาลน้อยมันก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่มีความหนาแน่นน้อยเพราะว่ามันเปลี่ยนไปตามอัตราส่วน ของสาร เนาะพอได้กันไหมคะสำหรับเทสที่สามน่าจะได้อยู่ เนาะต่อไปข้อที่สองนะคะมันก็จะเป็นสารแล้วมาให้เด็กๆติ๊กว่ามันเป็นสารบริสุทธิ์หรือว่าสารละลายเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำนะคะ โอเค อ่ะน้ำอัดลมเป็นสารอะไรคะ น้ำอัดลมก็ต้องเป็นสารละลายอยู่แล้วเนาะเพราะมันมีน้ำตาลมีน้ำนะคะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ละลายรวมกันมันก็ต้องเป็นสารละลายอยู่แล้วนะคะ น้ำมันพืชน้ำมันพืชที่เราใช้นะคะทำกับข้าวตรงนี้เป็นสารละลายอยู่แล้วเพราะมันเป็นของที่ผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะเนาะมันก็คือสารละลายนะคะ ต่อไปน้ำกลั่นน้ำกลั่นเป็นสารบริสุทธิ์นะคะน้ำเกลือเป็นสารละลาย โซเดียมคลอไรด์หรือว่าเกลือของเราตรงนี้เป็นสารบริสุทธิ์นะคะจัดอยู่ในพวกสารประกอบ โอเคเปล่าสารประกอบก็เป็นสารบริสุทธิ์เหมือนกันนะคะคือโซเดียมคลอไรด์นะคะเป็นสารประกอบซึ่งก็เป็นสารบริสุทธิ์เหมือนกันเนี่ยแหละนะคะน้ำเชื่อมเป็นสารละลาย น้ำตาลทรายเป็นสารบริสุทธิ์นะคะ ทองเหลืองเป็นสารละลายนะคะทองแดงเป็นธาตุ ธาตุก็คือสารบริสุทธิ์นะคะเหรียญบาทเป็นสารละลายก็คือประกอบด้วยโลหะหลายชนิด เนาะถัดมาที่นาคค่ะนาคก็เป็นสารละลาย ดีบุกเป็นธาตุนะคะ สังกะสีก็เป็นธาตุเหมือนกันนะก็คือสารบริสุทธิ์กำมะถันก็เป็นธาตุนะคะคือสารบริสุทธิ์ อาร์เซนิกอาร์เซนิกคือสารหนูก็เป็นสารบริสุทธิ์นะคะน้ำมันเบนซินกับดีเซลเนี่ยมันเป็นสาร ละลายอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องปรับปรุงคุณภาพนะคะก็จะเติมสาร นู่นนี่นั่นเข้าไปจนเป็นสารละลายเนื้อเดียวกันนะคะแก๊สหุงต้มเป็นสารละลายอยู่แล้วนะคะน้ำส้มสายชูเคยได้ยินไหมน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ย เนาะมันก็คือสารละลายนั่นแหละนะคะคือกรดน้ำส้มเอามาละลายกับน้ำนะคะฟิวก็คือเป็นสารละลาย โอเคนะคะเฉลยหมดละ พอทำได้ไหมเอ่ยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆลองสรุปความรู้หรือว่าถ้าใครมีคะแนนได้เท่าไหร่ก็ลองสรุปมานะคะเราจะได้แก้ไขกันต่อไปปรับปรุงพัฒนากันต่อเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปต่อในคลิปหน้านะคะซึ่งจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทดลองเรื่องสารบริสุทธิ์ทั้งหมดเดี๋ยวครูจะมาพูดให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ